รอบนี้ไปหาเนี่ยก็เปลี่ยนคุณหมอ คุณหมอท่านนี้เนี่ยค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับการทำฟันเด็ก คราวนี้ก็เข้าไปเปลี่ยนยางด้านล่างสองข้าง แต่ว่าฟันบนเนี่ยคุณหมอบอกว่าให้รออีกสักพักหนึ่งให้ฟันมันงอกออกมามากกว่านี้อีกหน่อย แล้วก็จะลองใส่ยางให้ คราวนี้เนี่ยคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ เพราะว่าทำฟันแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เคล่าก็แฮปปี้มากไม่มีปัญหาอะไร อืม ไม่อ้าปากลูก อ้าปากสิคะ
หืม โอ้แล้วเราเรียนอ่ะ ไปแล้ววันแล้ววัน
หืม
วันนี้ที่โรงเรียนเคล่ากำลังกิน snack break อยู่ <coughs> แล้วเคล่ากิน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 เสร็จแล้ว Miss ซีบอกว่าหมดเวลา Miss ซีคือ teacher ของเราบอกว่าหมดเวลาแล้ว เคล่าก็เอาเอาเอากล่อง snack เก็บเคล่าก็ไปล้างมือ แล้วเคล่าไปกินน้ำกินน้ำเสร็จกลับมาเคล่าเคล่าดูดดูดรู้สึกได้กลิ่นเลือดอยู่ในนี้อยู่ในปากแล้วตอนที่กำลัง lesson อยู่นานๆ เหมือนตอนที่ตอนที่ตอนที่สิบสองโมงตอนที่ snack break เสร็จแล้ว แล้วก็ไป lesson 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 แล้วเคล่าก็ฮึเหมือนตรงนี้ยางมันหายไปเลย เคล่าเลยบอกเพื่อนเพื่อนสนิทของเคล่าสุดอิซาเบล บอกว่าเธอมีกระจกเปล่า ฉันต้องเอากระจกมาส่อง เขาบอกว่ามีเคล่าบอกเอามาให้ฉัน อิซาเบลบอกว่าแต่ว่ามาอยู่ที่บ้าน เคล่าบอกโอเคไม่เป็นไร เคล่าก็เลยไปบอก teacher ว่าขอเคล่าไปห้องน้ำหน่อย teacher บอกว่าโอเคไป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 เคล่าก็เดินไปรีบรีบเดินไปเลย ไปอ้าปากอ้าหายไปแล้วเคล่าหายไปแล้วแล้วเคล่าก็ทำได้ทำได้ทำได้เคล่าเกิดลงไปแล้ว
อะไรหายอะไรหาย
ยา
Mommy, you don't cry here.
Yeah, I like it.
Come here got remember? Yeah, okay. Eat the at the leaf, eh, at the cap, okay.
มาหาคุณหมอคราวนี้เนี่ย คุณหมอก็ลองเช็คดูว่าฟันล่างด้านซ้ายที่ยางมันหลุดไปมันโอเคไหม ปรากฏว่าฟันมันก็ขึ้นมาตรงดี แล้วก็ยางที่ใส่ไปเนี่ยมันก็ได้ผล คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นก็ฟันล่างด้านซ้ายไม่ต้องใส่ยางแล้ว คราวนี้คุณหมอก็เลยลองใส่ยางที่ฟันบนด้านซ้ายดู แล้วก็พอใส่เข้าไปได้คุณหมอก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวเราก็ลองใส่ยางไปก่อน แล้วก็ดูว่าฟันมันจะขึ้นมาตรงๆไหม